สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีรอบๆทิศเลยนะครับผม ข้างหน้าข้างข้างข้างหลัง ทางซ้ายทางขวานะครับ ข้างใน ว้าว
สวัสดีครับ ปกตินะ ปกติเราจะถามกันว่าร้อนกันไหมครับ วันนี้ดูจะอากาศดีนะครับใช่ไหมครับพี่กัน
ครับ อาจจะดีดีดีครับแต่อาจจะเต้นหนักไปหน่อยฮะ
มาเพราะว่าอ่าเดี๋ยวรอสมาชิกผู้หนึ่งสมาชิกท่านหนึ่ง มาแล้ว โอเค
เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาแนะนำตัวกันเป็นทางการก่อนแล้วกันนะครับ เอ้ยโย
PROXIE สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับ
สวัสดีนะครับ สวัสดีอีกรอบนะครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผมเผื่อหลายๆคนในที่นี้นะครับผมอาจจะแวะเวียนผ่านไปผ่านมาแล้วเพิ่งรู้จักเราเป็นครั้งแรกนะครับ เรามาแนะนำตัวกันก่อนดีกว่า
ได้เลยครับ สวัสดีครับกร PROXIE ครับ
สวัสดีครับวิกเตอร์ PROXIE ครับ
ยังครับพี่ยังไม่ได้เรื่อยๆเลยครับทุกคน ครับครับครับ
สวัสดีครับกัน PROXIE ครับ
สวัสดีครับ คิม PROXIE ครับ
สวัสดีครับมี PROXIE ครับ
สวัสดีครับโชกุน PROXIE ครับ
ว้าว เอาล่ะเรียกได้ว่าก็คิดถึงกันไหมครับทุกคน ก็ในช่วงปลายปีแบบนี้แล้ว อากาศดีๆแบบนี้แล้วยังไม่เจอคนดีๆแบบพวกคุณทุกคนแล้วก็ พวกเราเองก็ดีใจมากๆครับผมที่วันนี้มาด้วยร่วมแสดงกันและขอเสียงคนพร้อมที่จะสนุกไปกับพวกเราหน่อยเลย
คือต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นปีที่แบบน่ารักมากๆ แล้วก็ยิ่งใหญ่มากสำหรับพวกเรา
จริง
PROXIE จริงๆแบบมีอะไรหลาย ๆ อย่างแบบเกิดขึ้นในปีนี้ โดยเฉพาะอัลบั้มแรกของพวกเรา PROXIE นะครับ มีใครเคยฟังแล้วบ้างครับอ้าวเพลงต่อไปอยากฟังเพลงอะไรจากอัลบั้ม
อะไรนะครับ
มีคนบอกว่าชนครับ
ชน มีชนนะ มี
เฮ้ย
ป๊อป
เฮ้ย
ชนชนบอกว่า
Help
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 I'm drowning.
Drown I'm drowning.
What's
แต่ว่าต้องบอกว่าเพลงต่อไปเนี่ยพวกเราคัดมาอย่างดีสำหรับวันนี้นะครับ ถึงจะไม่มีปีกก็ตาม แต่ทุกคนในนี้คือนางฟ้านะครับ ไปกันต่อเลยครับ
Good.